ว้าว
ไหนลูก้ามาตรงนี้ลูก้ามานี่มานี่
ลูก้ามาดูเร็ว
ลูก้ามานี่แล้ว
ไม่ได้เหรอคะโอ๊ย
เช้าไหม วาลิ
วาลิชื่อใครครับ โอ้เป็นเพื่อนกันเหรอไม่เรียกป๊าป๊าเหรอครับ
ใช่
ลองดื่มเลย
ดื่มกินนะ ดื่มแล้ว จะกินรปภ
เป็นหรอ จะกินรปภแล้วหิวแบบจะกินรปภแล้ว โอ้ยน้องลูก้าเดี๋ยวจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปหาหมอ
ไม่ใช่ วันนี้เราจะไปไหว้พระลูก
ไปไหว้พระ
แล้วก็ไปกิน
อะไร
โทษทีลืมบอกกินกุ้งครับ
กินกุ้ง
ที่อยุ
ที่อายุ
ธยา
พยา
อยุธยาครับ กับรายการ เหงาแหละ ก็ให้เหงาไปเลยอย่างเงี้ยเหรอลูกเอาใหม่5 4 3 2เหงาแหละดู อุ้ยไม่ได้ไม่จอยเลยอะสงสัยต้องเติมพลังก่อนค่ะ
เหงาแลดูออก
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากห่างหายไปนานนะคะวันนี้ค่ะมัมมี่ป๊าป๊าแล้วก็น้องลูก้านะคะจะพาไปมูกันค่ะจริงๆก็คือเป็นการไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยนะคะที่อยุธยาค่ะซึ่งวันนี้จะพาไป3วัดนะคะมีวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะวัดพนัญเชิงแล้วก็วัดหน้าพระเมรุค่ะแต่ละวัดจะมีความสำคัญยังไง ไม่รู้เลยต้องไปเสิร์ชดูนะคะ แต่ว่ามีอาจารย์ที่แนะนำค่ะอาจารย์ที่เราเคารพเนี่ยแนะนำว่าให้ไปไหว้กันนะคะไหนขอดูคนข้างหลังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างที่ตาแล้วหนึ่งน้องลูก้าครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรครับ
ง่วงแหละดูออก
ง่วงแหละดูออกไปแล้วล่ะ เรียกใครอ่ะลูก้าเมื่อกี้
วาลิ
วาลิชื่อใครครับ
วาลิชื่อป๊าป๊า
โอ้เป็นเพื่อนกันเหรอไม่เรียกป๊าป๊าเหรอครับ
ใช่
ง่วงแล้วอ่ะ เป็นไงครับ
ลม
ลมไปดูก่อนครับ
พัดลมพัดลม
พัดลมเหรอครับ ดูบันไดบันไดเยอะไหมลูกค้า ดูบันได กล้าขึ้นบันไดไหม
ไม่กล้าขึ้นบันได
เพราะอะไรครับ
กล้าขึ้นบันไดกว่า
อันนี้ลูกอะไรครับ
มะพร้าว
มะพร้าวดื่มน้ำมะพร้าวไหมครับ
ไม่ดื่ม
ลองชิมดู ลองดื่มแล้ว
ไม่ดื่มกินนะ
ตัวเองเป็นคนบอกจะกินน้ำมะพร้าวแล้วก็ไม่ดื่ม อุ้ยอุ้ยลูก้า อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยครับ
ของน้อง
ของน้อง
ของน้องอันนี้เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหน
บินไปแล้
บินไปแล้วบินไปแล้ว
ว
ทำอะไรร้องเพลงก่อนเนาะร้องเพลงไงครับ
อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่เห็น จะกิน
เต้นรอได้ไหม
รปภ
จะกินรปภแล้วหิวแบบจะกินรปภแล้วขนมปังอันนี้ลูก้าบอกว่าลูก้าจะเอามาให้ปลาไม่ใช่เหรอครับที่แม่น้ำ
ไม่เอาจะกินเอง จะกิน
จะกินแล้วอ่ะทำไงดี
ขนมปังก้า น้ำของลูก้า
ค่อยๆดื่มนะครับแก้วน้ำสีอะไร
พิง
เก่งมาก ล่าสุดก็คือขนมปังที่บอกว่าจะเอามาให้ปลาก็คือทานเองแล้วใช่ไหมครับดีไหมครับ หน้าที่ของสามีที่ดีที่สุด แกะเนื้อมะพร้าวให้หน่อยค่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ พ่อใครแฟนใครเนี่ย
โอ้ย
บอกเลยว่าเขาก็อร่อยทุกอย่างนะคะเราจะมาชิมกุ้งกันค่ะ มันเยิ้มๆ ดีมากรู้สึกคอเลสเตอรอลขึ้นละ เร็วไปไหม เอาล่ะต่อไปคุณก็หยุดถ่ายแล้วมาแงะกุ้งให้ฉันแล้วคลุกข้าวให้ฉันค่ะมา รักค่ะ
ลูก้าครับ ลูก้าอยู่ไหนครับ
มันยังอยู่
สลังเงน้องหน่อยสลังเงน้องหน่อย บายบายครับน้อง สวัสดีครับ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรนะไม่อะไรนะ
ไม่เหงาแหละดูออก
โอเคไม่เหงาแหละดูออกได้ได้ดิ
เหงาแหละดูออ
เย้
ก
ทำท่ายังไงอ่ะถ้าเหงาแหละทำไงอ่ะครับ
ป๊าป๊าเหงาแหละหน่อย
นี่ป๊าป๊าเหงาแหละแล้วลูก้าเหงาแหละยัง
เหงาแหละเหมือนลูก้าเลย
อุ้ย ไหนลูก้าไม่เห็นทำเลยอ่ะ1 2 3ทำพร้อมป๊าป๊าเลย
เหงาแหละดู
ดูอะไร ออกหน่อยเถอะลูก อ้วน น้องขี้ร้อนเหรอ
น้องขี้ร้อน
ขี้ร้อนเหมือนใครครับ
เหมือนป๊าป๊า
เปียกแล้วค่ะ เปียกแล้วค่ะ ขี้ร้อนสุดๆและนี่นะคะก็คือ พวงมาลัยที่เราเตรียมมานะคะ อยู่ในนี้พวงมาลัยอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็น้ำ3ขวดของแต่ละที่เอาไปพร้อมยังคะเอาป๊าป๊าเดินไปเลยพาเดินไปเลยค่ะ
ไปเยอะไหมคะมาว่าอันนี้มาเปิด
ฮะ
เสียแล้ว
อ๋อ อันนี้พัง อ่ะไปไหว้พระกันลูกไปไหว้พระ
ร้อน
ครับครับไปไหว้พระนะครับ สาธุหน่อยลูก สาธุ สาธุ สาธุครับ เก่งมาก สาธุครับ เก่งมากเลยเอาวางลูกวางวางวาง อุ้ยช้างร้องอ่ะลูก้า
โอ้ กลัวไหม
ว้าว
ไหนลูก้ามาตรงนี้ลูก้ามานี่มานี่
ลูก้ามาดูแล้ว
ลูก้ามานี่แล้ว
ลูก้าให้รางวัลพี่หน่อย เร็ว
bye bye ก่อน bye bye elephant ก่อน
บ๊ายบายพี่
ค่ะ
ครับ
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
มาอีกตัว
Elephant
เฟันครับ ช้างได้ยินไหม ได้ยินอยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขากินไม่กินเหรอให้ได้ป่ะครับ
ให้น้องอะไร ให้ได้เหรอคะโอ๊ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ๊ยหนีบได้จริงด้วยอ่ะอ้าวหนีบหนีบหนีบลูก้าหนีบหนีบโอ้โห
แล้วก็
ว้ายบ๊ายบาย ลูก้าใหญ่แล้วก็ลูก้าเล็กตรงนี้ กินไอติมไหมครับลูก้า ลองเหรอครับ ลองดูเหรอครับ
ลองดู
เป็นไง เป็น
อะไรอยู่
บ๊ายบายก่อนส่ง kiss หน่อย kiss kiss บ๊ายบายเหงาแหละ ดูออก
ไม่
เนี่ย
เนี่ยดึงดิ โอเคไปเท่าไหร่ครับ
101
100ถูกไหมถามพี่เขานี่รวยไหมรวยไหม
ถูกไหมถูกไหมรวยไหม
ด้วย
รวย
ถูกได้กลับมานั่งช้างนะคะ
โอเคครับ